สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะพาลงไป โอ้ย ไปไปไปดูหอย ไปดูหอยข้างล่าง ขายหอยกัน อืม โอ้ย กลัวตก อุ้ย คนนั่งกินเต็มเลย อะไรกันนี่โอ้ยมีหยอก อันนี้มีหยอกตากแห้งนะคะทุกคน โอ้ยมีหยอก มีหยอกตากแห้ง อืม อืม อันนี้ หอยค่ะหอย หอย ไปละ อันนี้คือมีหยอกนะคะมีหยอก ไป จะเดินขึ้นที่เดิมละ ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย อืม สวยค่ะสวยดอกไม้ นั่งกินกันแบบนี้ นั่งกินกันริมทะเล ไปค่ะไปไป go go ขึ้นขึ้น โอ้ ไปแล้วเมื่อย ขาขึ้นทำไม ลำบากอย่างนี้ วันนี้พามาเที่ยวทะเล ทะเลอุนซันค่ะทุกคน ทะเลอุนซัน ทะเลอุนซัน ยาย ขายมีหยอกสด ทะเลค่ะทะเลสวยมากเลยสวย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวข้างบน ส่วนข้างบนนี้เป็น จุดชมวิวค่ะ ดูคุณยาย คุณยายเกาหลีทั้งหลาย เข้ามาเที่ยวกัน โอ้ย ดูวิวข้างบน ก้อนหินสวยมาก สวยค่ะสวย อุนซันก็มีทะเลด้วย ดู เพื่อนยืนถ่ายรูป เขาก็เขา สวยค่ะสวย เหม็นอะไรตุตุ เหมือนเหม็นขี้หมาเลย ดูข้างล่างนะคะที่ที่ลงไป อันนี้เขาขายของทะเลค่ะ คนเกาหลีเขาชอบกินของดิบๆกัน ของสุกไม่ค่อย แต่ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ ไม่ค่อยกินกัน อืม ดูสะพานตรงนู้น สวยค่ะสวย
สวยไหมน้ำใสเนาะ
อืม
ไม่เสียแรงที่มา
ทะเลอันกว้างไกล อันแสนสวย ของ ของอุนซัน ทะเลอุนซัน <laughs> ไปมั่งเราก็ไปมั่ง เราก็ขึ้นมั่ง ฮะ เดี๋ยวพี่ขึ้นเอง สวย คุ้มมากที่มา คุ้มจริงๆที่มา ไป เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ดูบนยอด ยอดนู้นเขาถ่ายรูป